ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องซัน จักรภัทรเหมือนเดิม หลังจากที่เราห่างหายกันไปเกือบเดือนที่ผมไปทำงานเป็นพนักงานเซเว่นนะ อ่าผมตั้งกล้องตรงนี้ ก็หายไปนานเลย ผมได้กลับมาลงคลิปอีกครั้งก็คือคลิปนี้ คือซึ่งเป็นคลิปรีวิวเสื้อให้แฟน ไม่ไม่เชิงรีวิวเสื้อให้แฟนสิ เป็นรีวิวเสื้อของร้านบิ๊ก อ่า ร้านบิ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวขึ้นขึ้นไว้ตรงนี้ อ่า ขึ้นไว้หน้าจอนั้น หน้าจอนั่นไหน เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้หน้าร้านของเขา อ่า ซึ่งแฟนผมเขาอยากได้มาก ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะซื้อให้หรอกนะ เขาเกิดวันที่ สิบเก้า มีนา ส่วนของผมเป็น สาม มีนา อ่า วัน วันประมาณวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้สั่งทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สภาพผมก็ไม่ไหวนะ นอนวันละ สามสี่ ชั่วโมง ก็ทำงานเซเว่นกลับมาก็ทำงานรถ อ่า เดี๋ยวผมรีวิวเลย นี่นะ มาอย่างนี้เลย ผมแกะซองให้ดูเลย ก็ทางร้านได้ตอบคุยคุยพูดจาดีทุกอย่างเลยนะ ผมอันนี้ผมชื่นชมเลย เพราะว่าบางทีอ่ะ ผมคือผมยอมรับว่าผมเป็นคนจู้จี้เรื่องการสั่งทำของนิดนึง ผมก็เข้าใจทุกคน ว่าอาจจะเป็นเหมือนผมงี้ ซึ่งผมเองบางทีผมทำงานด้านนี้คุยกับลูกค้าผมยังหงุดหงิดเลย ผมเข้าใจ อ่า นี่แกะแล้ว นี่ มาแล้ว แพ็กเกจสวยนะ สวยมากเลยด้วย อ่า เดี๋ยวผม นี่ มี มีแบบอะไรนะ ซองนึกก่อนนะ ซองเหมือนที่ว่าเขาเอาไว้เล่นถุงกันน้ำเนี่ย ไอ้กันน้ำโทรศัพท์เวลาเล่นสงกรานต์อ่ะ พูดถึงสงกรานต์แล้วก็ใกล้แล้วนะ เดือนหน้าแล้วนะ เดือนนี้มีนาแล้วนะ ก็นี่ เป็นเสื้อ แท้แดง เป็นไง ผมตัวเตี้ยเลยอะ ผมนั่งกับพื้นนะ แล้วผมตั้งกล้องอยู่บนโต๊ะนี่ อันนี้คือรู้สึกว่าจะเป็นด้านหน้า อ่า เป็นด้านหน้านะ ตัวนี้ ก็ส่วนนี้จะเป็นด้านหลัง อ่า ที่แตกต่างกันคือ ตรงนี้ ข้างหลังไม่ ไม่ ไม่มีรูปคู่เสื้อสีดำส่วนข้างหน้าจะมี เห็นไหมเว้ย นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นว่า อ่า ก็ดูหรูมีระดับเลย อ่า นี่ เป็นร้านของเขา เป็นชื่อ เอ้ย เป็นชื่อ เป็นอะไรของเขานะ ถ้าเกิดทางร้านได้ ถ่ายคลิปลง TikTok ไว้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู อ่า โอเค ผมจ่ายตังเองกับมือเลยนะ เป็นทั้งหมดมันมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมคุยทีแรกคือคุยกับทางร้านทีแรกคือออกแบบหน้าหลังอะทางร้านอะ เขา ออกแบบหน้าสองร้อยหลังสองร้อยเป็นสี่ร้อยใช่ไหม แล้วคราวนี้ผมเอาแบบเดิม ใช่ไหม ทางร้านนะเขาส่งเขาส่งอันนี้มาให้ก่อนทางด้านหลังนี่ แบบอย่างนี้มาก่อน แล้วคราวนี้ ผมขอแก้ใช่ไหม คือใส่รูป คู่ตรงนี้ขึ้นมานี่ รูปคู่เสื้อสีดำตรงนี้ขึ้นมา อ่า ทางร้านเขาแก้เขาบอกว่าแก้ได้หนึ่งครั้ง ผมก็เลยแก้ไป แล้วผมก็สั่งตีหน้าสองหน้าเลย ใช่ไหม แล้วคราวนี้มันก็เป็นการเอาแบบแค่ว่าเท่ากับหนึ่งครั้งใช่ไหม อ่า เท่ากับหนึ่งครั้ง แล้วคราวนี้ผมจ่ายมัดจำเพื่อจองคิวตอนนั้นทางร้านให้มัดจำไปประมาณสี่ร้อยบาทนะ ก็ จ่ายวันนั้นอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็น่าจะพันหนึ่งเก้าสิบบาท รวมส่งนะ ขนส่งเคอรี่ อ่า อันนี้ขนส่งเคอรี่เลย ทางร้าน พูดจาดีเข้าใจดีใช้ภาษาเป็นกันเอง นิดนึงบวกแบบว่า มีอย่างเช่นนัดตัวเองอะไรประมาณนี้ อ่า เข้าใจทุกอย่าง ผมชอบร้านค้าแบบนี้ที่ผมเจอผมรู้สึกประทับใจเลยร้านค้าแบบนี้ รู้สึกแบบน่า น่าประทับใจกับร้านนี้มาก คือซึ่งผม ผมชอบร้านนี้ตรงส่วนหนึ่งที่ว่า เป็นการที่ว่าตามใจลูกค้าที่ลูกค้าสั่งแล้วก็ลูกค้า อยากได้แบบไหนออกแบบมาให้ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะถูกใจสเปคตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าที่ละที่ทางร้านน่ะได้ออกแบบมาให้ ใช่ไหม คือผมเห็นนะผมก็ว้าวแล้วนะ ผมว้าวเลยวู้ สวยมาก ทั้งๆที่ผมก็ คือผมก็เป็นคนออกแบบเป็นใช่ไหม ใช้โปรแกรมอะไรพวกนี้เป็นอยู่แล้ว ผมยังออกแบบสู้เขาไม่ได้ ผมนับถือเขาเลยสุดยอดมาก เป็นร้านที่สุดยอดจริงๆ ยอมรับเลยสุดยอดสุดๆ ก็ รอดูคลิปต่อไปที่ผมเซอร์ไพรส์แฟน มันก็ไม่ได้เชิงเซอร์ไพรส์หรอก แต่คือว่ามัน เขาเรียกยังไงอ่ะ เขารู้แล้วว่า เราอะ สั่งของให้เขาสั่งเสื้อให้เขากับร้านบิ๊กร้านนี้ ผมจำชื่อข้างหลังไม่ได้นะ ผมจำชื่อได้แค่ร้านบิ๊กเพราะว่าผมเป็นคนที่อ่านอังกฤษไม่ออก ไอที่ผมคิดได้ก็คือบิ๊กอย่างเดียว B I G บิ๊ก ผมจำได้แค่นี้ แต่ร้านเขาชื่อบิ๊กแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมแปะ แปะหน้าโปรไฟล์ลิงก์ไว้เขาไว้ให้ ไม่ใช่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เดี๋ยวแปะโปรไฟล์เขาไว้ให้ โปรไฟล์ร้านของเขานะ สำหรับวันนี้ก็ ถูกใจถูกใจจริงๆ ไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์หรืออะไรเลยนะ เป็นการรีวิวเองกับผมเลยหลังที่ว่ากลับมาจากเลิกงาน แล้วก็มาเห็นพัสดุที่ฝากแม่รับไว้ รู้สึกดีใจมาก ดีใจสุดๆเลย เพราะอยากเห็นตัวจริงมาก แค่เห็นในกล้องเห็นในมือถือวูว้าวมาก ไม่ได้กลายเป็นการรีวิวที่อวยหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมเสียเงินมาพันกว่าบาทเพื่อ เพื่อให้แฟนไม่ได้มีทางร้านไม่ได้ลดอะไรให้ทั้งนั้น เป็นการตกลงซื้อขายกันแบบลูกค้าแม่ค้าพ่อค้าปกติเลย ไม่ได้มีการขอสปอนเซอร์ หรือร้านสปอนเซอร์เรา แล้วก็ให้เรามารีวิวลดราคาให้ไม่มีจ่ายเต็มตลอด จ่ายเต็มไม่ใช่ตลอดจ่ายเต็มจำนวนที่ทางร้านได้กล่าวมา อันนี้ไม่ได้เป็นการแบบว่ารีวิวเชิงอวยอะไรนะ รีวิวตามความเป็นจริงที่ผมได้ถูกใจ ก็ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะ พร้อมกับเสื้อตัวนี้ อืม หน้าผมก็ดำๆหน่อย ขับเดลิเวอรี่แดดร้อนมากกลางวัน ผมเข้าตอนบ่ายไงโคตรร้อน บอกเดี๋ยวโคตรร้อน ร้อนมาก บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องซัน จักรภัทรเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย